ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงราย จัดกิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้การใช้ชีวภัณฑ์และการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เนื่องจากเห็นถึงความสำคัญในการลดใช้สารเคมีในภาคการเกษตร เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยของเกษตรกรผู้ผลิตและผู้บริโภค สามารถใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างยั่งยืน การฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดิน การลดต้นทุนการผลิตและความปลอดภัยของผู้บริโภค สิ่งแวดล้อม ตลอดจนสร้างรายได้แก่เกษตรกรในพื้นที่อย่างยั่งยืน นายพีรพงษ์ นซอ เจ้าหน้าที่เขตประสานปฏิบัติการพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงเขตที่สอง กล่าวรายงานแก่ประธาน โดยมีนายจักรพงศ์ โพธิวัฒนกุล หัวหน้าเขตประสานปฏิบัติการพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงรายเขตที่สอง เป็นประธานในพิธี
พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ได้รับนโยบายนะครับ จากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ เพื่อที่จะมาหนุนเสริม กิจกรรมของพี่น้อง ชนเผ่าเรานะครับ ที่อยู่ในพื้นที่โครงการหลวง ไม่ว่า โครงการหลวง หรือว่าโครงการขยายผลโครงการหลวงนะครับ ก็จะมี ทุกๆแห่งบนพื้นที่สูงนะครับ ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงก็จะไปหนุนเสริมต่อยอดนะครับ ส่วนที่ขาด
นางสาวพินทิพย์ แดงไฝ เจ้าหน้าที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่สลอง เป็นวิทยากร
ส่วนประกอบก็จะมี อ่า มีข้าวเนาะแต่สูตรของหนูอ่ะหนูจะใช้แบบสุกเลย เพราะว่า เอ่อถ้าสุกเลยเนี่ย มันก็ก็สามารถที่จะทำให้เชื้อมันขึ้นได้ แต่ว่าหุงเสร็จแล้วใส่ถุงปั๊บให้พับ เชื้อไตรโคเดอร์มา ผสมกับแป้ง แป้งซึ่งเป็นแป้งมันก็ได้ แป้งข้าวเจ้าก็ได้ แป้งข้าวเหนียวก็ได้ ที่มันเป็นแป้งอะ ข้าวอุ่นพอดีก็ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน หรือครึ่งช้อนก็ได้ อ่ะ ใส่เสร็จ ใส่เสร็จก็เขย่าให้ให้ทั่วเนาะเขย่า คือถ้าใครแบบเออมีลูกมีหลานก็ช่วยกันก็ได้ค่ะ ยิ่งทำเยอะไว้ก็ยิ่งดี
การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อทำให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่ใช้ในการเกษตร โดยวัตถุดิบได้แก่มูลปลา หรือแม้กระทั่งหอยเชอรี่ก็สามารถทำได้ อย่างที่ทราบกันดีว่าปลานั้นเป็นแหล่งแคลเซียม พอนำไปหมักสักพัก มูลปลาจะเริ่มย่อยสลายภายในอีกหนึ่งเดือน เราก็จะได้น้ำหมักชีวภาพไปใช้ในการเป็นอาหารพืชได้ การฝึกปฏิบัติ การทำปุ๋ยคอก คือปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้จากมูลสัตว์ต่างๆที่อยู่ในรูปของเหลวและของแข็ง มูลสัตว์ส่วนใหญ่มีธาตุอาหารเหมาะสำหรับการทำเป็นปุ๋ยคอก เนื่องจากเป็นประโยชน์ต่อพืชผักแล้ว ยังช่วยป้องกันรักษาหน้าดิน และบำรุงดินให้เหมาะสมกับการปลูกพืช ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่างในดินและน้ำ ทั้งยังช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินให้เป็นธาตุอาหารแก่พืช พืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้ โดยไม่ต้องใช้พลังงานมากเหมือนการใช้ปุ๋ยเคมี นายธนพล แซ่ลี่ ผู้เข้าร่วมโครงการ
ก็ความรู้สึกวันนี้นะฮะที่ได้เข้ามาร่วมการฝึกอบรมการใช้สารชีวภัณฑ์แล้วก็วิธีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะซึ่งความรู้สึกก็คือรู้สึกดีใจมากนะที่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเรา ที่เราได้มาเรียนรู้ในวันนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยกลับไปปรับใช้แล้วก็เปลี่ยนวิธีการทำเกษตรของเราแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตของเราลงได้ครับ